วัสดีค่ะ คุณน้ำหวานเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
กูอาบน้ำอยู่กูก็ต้องมา
<laughs>
เสียงมันจะก้องก้องหน่อยนะหน่อยนะ
แล้วทำไมห้องแดงอ่ะ
ก็ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
อุ้ยห้องน้ำไฟแดงเหรอ
ใช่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 
<laughs> เอาดีๆขี้อยู่เหรอ
ไม่ได้คีบกำลังจะอาบน้ำ
มิสแกรนเข้ากองห้าวันกิจกรรมห้าวันเป็นฉันฉันถ้าเป็นฉันเป็นนางงามแกรนฉันจนอ่ะบอกคือจะไปหาจากไหนอ่ะ
ทำไม ใช่เธอแล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้เอาเงินกองด้วยใช่ไหมเขาออกเองใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่งั้นไม่งั้นเขาจะ
แล้วเย เยมารี
เปิดรับบริจาคเหรอ
<laughs> อย่าว่าอ่างทองตอนนี้อ่างทองกราฟพุ่งไม่ไหวแล้วเธอระวังนะเยแฟนคลับแฟนคลับเยอ่างทองเยอะขึ้นเรื่อยๆถ้าเราพูดเราต้องระวังนะโอมเดี๋ยวก็จะเป็นสองแสนทวิตอีก
อะไรนะ เอออีดอกแป๊บนึงนะใส่กางเกงดึง
<laughs> จริงๆทำอะไรให้เสร็จก่อนก็ได้นะไม่รีบขนาดนั้น
ก็จะขี้อ่ะไม่ได้ขี้กำลังจะอาบน้ำอีดอก ฉันทำอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะฉันต้องทำอะไรก่อนวะ
นางงามมิสแกรนด์ไม่รวยประกวดไม่ได้แต่ก็คุ้มอยู่แหละเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปมงสิบ
ดู
ได้เยอะอยู่เป็นแสนอยู่นะ
เธอ ถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้รางวัลอย่างนี้ล่ะเขาก็แบบเอางี้ดีกว่าเธอต้องทำใจแล้วอะว่าเธอจะเข้ามาประกวดเธอก็ต้องแบบลงทุนอะเนาะ
มันคือการลงทุนน่ะและการลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่การลงทุนเสี่ยงเหลือเกินเต้นนารารักอะ ที่อ้วนๆได้ยัง
<laughs> กรุงเทพเป็นไง
หน้าเหมือนเศร้าๆอะ
<laughs> ระดับกูรูโอมอะมองปาร์ตเดียวก็รู้ก่อนอื่นขอบคุณไฟก่อนไหมเพราะว่าวันนี้นางงามสวยหลายคนนะโอม
ไปห้องฉันเหรอ
โอ้ไฟงานสิ
อ๋อ
ชลบุรี
หน้ามันหน้านางเหมือนเพื่อนแตงโมอะ
กติกเหรอ
ฮิปโปอะ
<laughs> นครนายกเป็นไงคะหน้านางเหมือนแบบลาตินหน่อยๆนะ
ไม่อะ
ไม่เหรอโอเคไม่ก็ไม่นครปฐม
หน้านางเหมือนลาตินหน่อยๆเนาะ
<laughs> ไม่
ไม่ไม่ โอ้โอ้ยอุ้ย
ปทุมธานี ฉันว่าปทุมธานีต้องเล่นอย่างนี้แหละเพราะว่านางนางนางมี
ดุร้าย
speech นางต้องเล่นใหญ่
นางดุร้ายอ่ะไบรอันตันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไปอันตรานางประกวดไม่ได้เขารับแต่ผู้หญิงเธอ
เออเออเออ
อย่าลืมจดนะโอม
จดอยู่จ้าเขารู้หน้าที่ตัวเองปูน อุ้ยหน้าสวยมากเลยอ่ะคนนี้ใครอันนี้จังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัดแพร่
กอล์ฟเนี่ยกอล์ฟกอล์ฟเมื่อกี้
โอมเอาดี
เอออุ้ยอันนี้เขาแพงว่ะ
ๆแพงมาก
ซื้อไม่ไหวไม่ซื้อแหละ
เธอดูมุกดาหารดิ
ไม่ใช่ มุกดาหารนี่เขาเป็นลูกทหารใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่หรอมันมันลายเสือนะมันไม่ใช่ลายทหารโอมดูดีๆ
เหรอ
มุกดาหารก็ขอจดจดไปละอีกจดไปละ
อีดอกทีนี้มาเร็วกูจดไม่ทัน
<laughs> ร้อยเอ็ดนี่ไงจังหวัดบ้านโอมเป็นไงบ้างลูกสาวร้อย
ถ้า ถ้าฉันเป็นนางเนสนะ ร้อยเอ็ด
ระยอง
ทำไมตาแข็งแบบนี้
เลยเป็นไงบ้างคะเลย
อันนี้ก็เหมือนไบรอันตันอีกแล้ว
<laughs> ทุกคนจะเหมือนไป
เหมือน
เอาดีดีๆโอม สกลนคร
หน้าเหมือนนกน้อยอุไรพร
เหมือน เหมือนเหรอ
เหมือนอยู่นะ
เออนี่ไงเธอชอบสีดำชุดไทยสีดำไม่ใช่เหรอ
โอ้ย อันนี้ดุร้ายดุร้ายมาก
สุราษฎร์ธานีได้อยู่อันนี้แม่เธอไง
เออ
แม่เธอ
แม่ฉันคอสั้นมากเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ย
อันนี้เหมือนเอใสอ่ะ
จบโอม
อ่ะกทมลำปางน่านแพร่ภูเก็ต
เฮ้ยไม่รอจังหวะจากคนหน่อยเหรอ
นะอาจะรีบไปอาบน้ำ
ของฉันมีกรุงเทพแพร่ภูเก็ต
ลำปางน่าน
ลำปางน่าน เอ้า ทำไมชนกันอ่ะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่นี่ไงกรุงเทพแพร่ภูเก็ตลำปางน่านแต่วันเนี้ยที่หนึ่งฉันให้แพร่นะ
เหรอแต่ว่าแพร่คือแพร่เอ่อสายสะพายนางไม่เสร็จอ่ะแพร่อ่ะ
เออ ตาเป็นอะไรอ่ะแล้วภูเก็ตอ่ะโอม
น้ำทิพย์ไงไม่ใช่น้ำทิพย์หรอ
โอม กูว่าโดนแหละเธอคิดโอม
พูดเล่น ฉันพูดเล่นฉันพูดเล่น
เราโดนแน่เราโดนแน่
ไอ้ก่อนโดนอะไร
เก่งน้องไม่ได้
ฉันพูดเล่นเธอ
อ่ะ top ห้าเป็นเอกฉันท์วันนี้นะกรุงเทพแพร่ภูเก็ตน่านลำปาง
เออ กรุงเทพ น่าน ปางใช่
เห็นด้วยไหม <laughs> เธอลูกยี่ลูกเพจฉันนะมีอวตารเยอะมากพวกเนี้ยมันจะแบบมันจะอย่างนี้เลยนะมันจะเต็มที่กับชีวิตมากเลย
อะ อะไร
inner ของลำปางโทเอ่อท่วงท่าในการโพสต์มันดูมันทำให้เราเชื่อ
จะทาเฉยจะต้องทวงท่าใช่ไหม
เราต้องท่วงท่าเราเป็นยูทูบเบอร์คนเราเป็นคนดังแล้วโอม
ถูก
<laughs> แต่เราจะดังกว่าเดิม ถ้าเราไม่หยุดถ้าเราไม่หยุดเราจะดังกว่าเดิม ปิดไลฟ์ดีกว่าปิดไลฟ์ดีกว่าไม่ไหวแล้วโดนแน่
ฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้ว่าฉันไม่ได้เอ่ยถึงใครเลย
เธอพูดชื่อมาแล้วโอม
พูดชื่ออะไรพูดชื่อตอนไหนตัวปลอมหรือเปล่า
<laughs> หนีไปแล้วหนีไปแล้ว รายใหญ่เราเข้ามาป่วนแล้วก็หนีไปแล้ว ช่องกูพังแน่ มาค่ะเก็บค่าจอดรถตัวคนละยี่สิบ สวัสดีค่ะ
เออว่าไง
เอาเมื่อกี้หลุดไปทำไมอ่ะ
สุดอะไรเพิ่งเข้ามา
เธอเข้ามาไลฟ์กับฉันแล้วเมื่อกี้ไงแล้วเธอหลุดออกไป
เพิ่งมาจ้ะไปคุยกับน้องมาดูถ้าไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อดูชื่อ
น้องไหน โอ้ชื่อโอมีเพจเดียวคือคนละคนเหรอ
ถ้าเกิดเป็นชื่ออื่นถ้าเป็นชื่ออื่นคือตัวปลอมหมดเลย
คือเมื่อกี้คือที่ฉันคุยมาที่คอคอทอมห้ามคือไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เธอเพิ่งมาเหรอ
อืมจะไปอาบน้ำแล้วจะมาเข้ามาบอกเฉยๆว่าจะไปอาบน้ำ
อ๋อเออเออเออขอบคุณที่แวะเข้ามาสงสารเธอระวังนะเพราะว่าช่วงเนี้ยมีคน login เฟซปลอมเยอะมาก
จริงเหรอคือฉันฉันเปลี่ยน password ไปแล้วนะ
ใช่จริงๆทุกวันนี้ฉันไม่รู้ฉันคุยกับใครนะเธอระวังนะเวลาเออ
เอางี้แล้วกันถ้าเกิดถ้าเกิดมีครั้งไหนเข้ามาเป็นไม่ใช่ชื่อบอกว่าชื่อเอ่อโอมีเฟซเดียวคือเป็นตัวปลอมพูดไว้เลยจำไว้เลยว่าเป็นตัวปลอม
เออเออบอกเขาไว้ด้วย
แล้วฉันจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยถ้าเกิดมาแบบมาล้อนางงามหรือทำอะไรนางงามฉันจะไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ไปอาบน้ำขอบคุณโอมากที่มันจอยไลน์เป็น ช่องกูพังแน่